สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ครับผมมื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของเลขวิ่งนครปฐมครับ งวดที่แล้วให้วิ่ง เก้า บนล่างครับผมเนาะวิ่ง เก้า บนล่างครับ เลขออกบนครับ หกเก้าศูนย์ ครับ ล่าง หกศูนย์เก้า มาบนครับผมเนาะเพิ่นวิ่งล่าง หนึ่งแสน วิ่งบน หนึ่งแสน ครับผม ได้กำไร หนึ่งแสน นะครับก็ขอขอบบุญขอบคุณครับผมเนาะผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับ ที่โอนตังมาให้น้องคำแพง สองพัน บาทนะครับ ค่าแพมเพิร์สครับผมเนาะเพิ่นว่า งวดนี้มั่นใจมากครับผม ถึงว่าจะสัญจรนะครับเพิ่นบอกมากครับผมเนาะโทรมาหาเมื่อคืนนี้เพิ่นว่างวดนี้เลขวิ่ง รับประกันได้ยังไงก็เข้าครับผมเนาะนี่ครับผม ก่อนอื่นครับก่อนอื่นมาดู เลขวิ่งสงขลาก่อนครับเพราะว่าผมลงคลิปไป เอฟ ซี ทางช่องก็บ่เห็นเยอะมากครับผมเนาะเลขวิ่งสงขลาครับ นี่ครับ วิ่ง ห้า ตัวเดียวบนล่างครับ งวดนี้ให้มานะครับ วิ่ง ห้า ตัวเดียวบนล่างครับ นี่ครับ ส่วนชุดจับคู่ให้ครับ เลขวิ่งสงขลาหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาครับ บนวิ่ง ห้า ครับ เจ็ดสามห้า เม็ดเดียวครับ เจ็ดสามห้า เม็ดเดียวครับ แล้วก็ตัดเล่นสองตัวได้ที่ เจ็ดห้า สามห้า แล้วก็ สามเจ็ด นะครับ นี่ครับ เน้นที่ สามห้า ครับผมเนาะ เน้นที่ สามห้า บนครับ ส่วนล่างครับ วิ่ง ห้า ครับ เก้าห้า แล้วก็ ห้าแปด นะครับ เก้าห้า แล้วก็ ห้าแปด นะครับ เน้นที่ เก้าห้า ครับผมเนาะ ของผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาหรือว่าเจ้าของเลขวิ่งสงขลาครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะ นี่ครับผม วิ่ง ห้า ครับ แล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องบ่เห็นคลิปของผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีเยอะมากครับผมเนาะไลน์มาถามผม แล้วก็โทรมาถามผมเยอะมากครับผมเพราะว่าครับผม บางคลิปมันก็เด้งนะครับ บางคลิปมันก็ไม่เด้ง ถ้า เอฟ ซี ทางช่องไม่ค้นหามันก็ไม่เจอนะครับ ย้ำเน้นของผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับผม บนอย่างเดียวครับ นี่ครับ บนอย่างเดียวครับ วิ่ง สี่ กับ ห้า ครับ วิ่ง สี่ กับ ห้า ครับ จับคู่ครับ สี่ศูนย์ สี่สอง ครับ ห้าศูนย์ ห้าสอง ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ นี่ครับผม ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีบนอย่างเดียวครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เป็น เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ล่างอย่างเดียวครับเพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากให้ผมตามให้หน่อยถึงแม้จะไม่เข้าแต่ว่าเลขเพิ่นก็ถือว่าบ่หลายคูมีสี่คูล่างอย่างเดียวอีกอย่างหนึ่ง เอฟ ซี ทางช่องก็ถามมาเยอะมากครับผมเนาะคลิปต่อไปนะครับเลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ครับล่างอย่างเดียวครับผมเนาะ มาครับผมมาครับจะพา เอฟ ซี ทางช่อง มาเขียนแนวทางครับผมเนาะเลขวิ่งนครปฐมให้ เอฟ ซี ทางช่องครับงวดที่แล้วเก้าเม็ดเดียวครับ เน้นย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องก่อนครับผมผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับมีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมนะครับหรือว่าใครอยาก ได้เลขลาวพัฒนาหรือว่าฮานอยไม่แม่นครับผมเนาะ <coughs> ครับกดติดตามได้ทางช่องน้องคำแพง Channel นะครับ ทาง YouTube เท่านั้นนะครับไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ ตามนี้ครับผมเนาะ เย็นนี้เลขลาวออกครับผมเนาะวันนี้วันศุกร์ที่ยี่สิบสี่ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ให้ เอฟ ซี ทางช่อง กดติดตามให้เด้อกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมไม่เสียตังค์นะครับฮ่าฮ่าฮ่า โอ้หยอก เอฟ ซี ทางช่องครับผม เลขวิ่ง นครปฐมครับเพิ่นว่างวดนี้ถึงจะสัญจรแต่ก็มั่นใจมากงวดนี้นะครับเพิ่นว่า รับประกันได้ เลขวิ่งของเพิ่นตัวเดียวงวดนี้ไม่พลาดแน่นอนครับ เลขวิ่งนครปฐมครับ เลขวิ่งนครปฐมมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องครับผม งวดนี้ให้มาครับงวดนี้ให้มาครับ วิ่ง ศูนย์เม็ดเดียวครับวิ่งศูนย์ เม็ดเดียวครับ วิ่งบนล่างนะครับ วิ่งศูนย์บนล่างครับ เม็ดเดียวครับ แล้วก็จับคู่ให้นะครับบนเม็ดเดียว ล่างครับผมให้สองคู่ครับผมเนาะ บนชุดสามตัวเม็ดเดียวแล้วก็ล่างสองคู่นะครับ รอแป๊บหนึ่งครับผมเนาะให้ เอฟ ซี ทางช่องดูให้จบนะครับผม จะมีชุดจับคู่ด้วยครับคลิปนี้ครับ วิ่ง ตัวละ หนึ่งแสนครับ วิ่งตัวละหนึ่งแสนครับผมเนาะ มาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับ เลขวิ่งนครปฐมครับ วิ่งศูนย์บนล่างเม็ดเดียวครับ ลงวันที่ หนึ่งทับหกทับหก เจ็ดครับ ส่วนเลขจับคู่ครับเลขจับคู่ บน ชุดสามตัวเม็ดเดียวครับล่างครับ ฟันธงสองคู่นะครับล่างฟันธงสองคู่นะครับ งวดนี้วิ่งศูนย์ เม็ดเดียวบนล่างครับ จับคู่ให้นะครับ รอแป๊บหนึ่งครับผมเนาะ ผู้ใหญ่ใจดี จากนครปฐมครับ ผู้ใหญ่ใจดี จากนครปฐม มาฝาก เอฟ ซี ทางช่องครับ จากนครปฐมครับ วิ่งศูนย์เม็ดเดียวบนล่างครับวิ่งตัวละหนึ่งแสนของแท้ครับจับคู่ให้ครับชุดสามตัวเม็ดเดียวครับแล้วก็ ชุด สองตัวล่างครับให้มาสองคู่นะครับ บนครับ วิ่งศูนย์ครับ บนครับวิ่งศูนย์ครับ บนวิ่งศูนย์ครับ เม็ดเดียวครับผมเม็ดเดียวครับ เก้า สาม ศูนย์ครับ เก้า สาม ศูนย์นะครับ เน้นย้ำเม็ดเดียวครับ เก้า สาม ศูนย์ครับ แล้วก็ตัดเล่นสองตัวนะครับเพิ่นว่า เก้าศูนย์ไม่ต้องเอานะประหัตตัดเล่นแค่สามศูนย์แล้วก็เก้าสามพอ เพิ่นแจ้งข่าวมากครับผมเนาะ เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์แล้วก็เก้า สามแต่ว่า เก้าศูนย์ไม่เอาครับเพิ่นบอกมากครับผมเนาะเพราะว่า เพิ่นล่อเบิ่งคลิปอยู่ครับผมนี่ครับผมเน้นเม็ดเดียวครับสามศูนย์บนครับ เน้นเม็ดเดียวครับสามศูนย์บนครับ ส่วนล่างครับส่วนล่าง ล่างครับ ล่าง วิ่งศูนย์เหมือนกันนะครับ วิ่งศูนย์บนล่างครับ จับคู่ให้สองคู่นะครับล่างครับจับคู่ให้สองคู่ครับ เพิ่นวางงวดนี้ ซื้ออะไรก็ได้ครับผมเนาะให้ติดศูนย์ครับงวดนี้เพิ่นบอกมาครับผมเนาะ เพิ่นอยากให้ เอฟ ซี ทางช่อง ถูกเลขทุกคนครับผมเพิ่นบอกมาว่างวดนี้เนี่ย ค่อนข้างมั่นใจมากครับศูนย์จะมาไม่บนก็ล่างครับผมเนาะ จับคู่ให้สองคู่นะครับ ล่างครับผมจับคู่ให้ที่ ศูนย์ ห้าครับ ศูนย์ เจ็ดครับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ดนะครับเน้นที่ ศูนย์ เจ็ดครับเน้นที่ศูนย์ เจ็ดครับ ลงวันที่ หนึ่งทับหกทับหกเจ็ดครับ นี่ครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวให้ เอฟ ที่ทางช่องแคปหน้าจอครับ นี่ครับเอา ให้ เอฟ ที่ทางช่องแคปหน้าจอออกครับผมเนาะ เลขวิ่งนครปฐมครับงวดนี้ครับวิ่งศูนย์บนล่างครับ เม็ดเดียวครับตัวละหนึ่งแสนของแท้ครับผมเนาะ นี่ครับบนวิ่งศูนย์ครับเก้าสามศูนย์เม็ดเดียวครับ ตัดเล่นสองตัวได้ที่เก้าศูนย์ สามศูนย์แล้วก็เก้าสามครับแต่ว่าเพิ่นบอกมาว่า งวดนี้ไม่ต้องเอานะเก้าศูนย์ครับผมเนาะ แล้วก็ล่างครับก็วิ่งศูนย์นะครับศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ดเน้นที่ศูนย์ เจ็ดนะครับ แคปหน้าจอครับผมกระสุดท่านี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับผมแคปหน้าจอครับผมเนาะกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมไม่เสียตังค์ฮ่าฮ่าฮ่าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ